สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ หก กันยานะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะครับ สีที่ขายดีมากนะครับสำหรับสีเทาน้ำเงินนะฮะ คันนี้ก็เป็นของพี่ที่อยู่จังหวัดสุพรรณนะครับ พี่แกจองไว้นะครับ แกจะมารับรถพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาแล้วก็ลองเครื่องนะครับ ก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ หรือว่าตรวจเช็ค พี ดี ไอ นะครับ นี่ฮะสวยมากนะครับ สีนี้นะฮะขายดีมากนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนี่จองเยอะมากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยนะครับ ว่าตอนนี้ราคา เงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะครับ ตัว ล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสาม นะตัวนี้จะเป็นสีเทาน้ำเงินนะฮะคันนี้ก็เป็นของพี่นะฮะที่อยู่สุพรรณบุรีนะครับ พี่แกก็จะมารับเองนะฮะที่นี่นะครับพรุ่งนี้นะครับ ก็เลย ลองเครื่องนะครับ แล้วก็ เช็ครถนะฮะก่อนส่งมอบลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้แกก็จะมาถึงตอนเช้านะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดนะครับของเวฟหนึ่งสองห้านะครับ ตัว ล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือราคาใหม่ล่าสุดนะฮะของเวฟหนึ่งสองห้าเลยนะครับสำหรับเดือนกันยานะครับ ของเราก็มีการปรับลงนิดนึงนะครับ ลงจาก เดือนสิงหานะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ เป็นสีที่ขายดีมากนะครับ ส่วนคันนี้ก็ พี่เขาจองไว้ประมาณเกือบเดือนนะครับ รถเพิ่งมาถึงนะครับ ก็เลยโทรบอกพี่เขานะพี่เขาบอกว่าให้ใส่ตะกร้ากันลายรอเลยนะครับ แล้วก็เช็ครถรอเลยนะครับ พรุ่งนี้ก็ มาเลยก็เอาขึ้นรถนะฮะแล้วก็ กลับบ้านได้เลยนะครับ นี่ฮะใส่ตะกร้าไปสวยนะครับสำหรับตัวเวฟหนึ่งสองห้านะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตะกร้าแท้นะฮะตะกร้าแท้นี่ใบละสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับ ส่วนกันลายนะครับ กันลายตัวนี้ก็จะเป็นของแท้เหมือนกันนะฮะนี่ก็จะมีที่ แขวนของตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบไมค์แบบดิจิตอลนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นตำ ตำแหน่งบอกเกียร์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นระยะทางนะฮะไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะตัวนี้ตัวท็อปนะก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็คือปิดใหม่นะฮะนี่ ไมค์ตัวนี้สวยนะครับ แล้วก็สีนี้สวยนะครับ สีนี้เป็นสีที่ขายดีมากๆเลยนะครับนี่ฮะ สีก็จะเป็นสีเทาน้ำเงินนะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีเทาออกด้านๆนะฮะแล้วก็จะมีสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ตอนนี้ราคาเงินสดนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้านะฮะสีเทาน้ำเงินตัวนี้นะตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนนะครับ ยังไม่รวมประกันรถหายนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่อยากทำประกันรถหายก็ทำเพิ่มก็ได้นะครับ ปีละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทำปีหนึ่งก็จ่ายเพิ่มอีก เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หรือว่าไม่อยากทำนะฮะเอาแค่ค่า ทะเบียนพรบนะฮะกับตัวรถก็จ่ายแค่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเลยนะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นสีเทานะฮะ สีน้ำเงินก็จะมีตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝาครอบตรงนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของนะฮะ สามารถใส่ขวดน้ำขวดเล็กได้นะครับ ใส่โทรศัพท์นะฮะใส่ได้นะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะ ตัวนี้ผ้าเบาะนี่จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เนี่ยเวลาเปิดเบาะก็ เปิดตรงนี้เลยนะครับ ถอยมาล็อกตรงกลางตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไป เนี่ยพอเปิดเบาะก็ นี่ฮะผ้าเบาะก็จะเป็น สีนะฮะออกฟ้าฟ้าน้ำเงินนิดๆนะฮะแล้วก็จะตัดสีดำนะฮะผ้าเบาะนะฮะ ส่วนถังนะฮะถังก็อยู่ตรงนี้นะฮะตัวนี้นี่จุน้ำมันได้ ห้าจุดสี่ ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะ ยูบอกก็ใหญ่นะครับเนี่ยยูบอกใหญ่มากนะครับ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับผมนะ หมายเลขตัวถังนะก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้าย ไฟท้ายนี่ แอล อี ดี นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะครับ แล้วก็ วันผลิตนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้รถผลิตวันที่หนึ่งกันยานะครับ ส่วนวันนี้นะฮะวันที่หกกันยานะฮะ ก็ขายได้แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ลูกค้าจองไว้นะครับ ก็ มาแป๊บเดียวลูกค้าก็เอาเลยนะครับผมนะ แล้วก็ยังมียอดจองเยอะอยู่นะครับสำหรับตอนนี้นะครับสำหรับสีเทาน้ำเงินนะฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่า ถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับผมฮะ เนี่ยล้อหลังนี่ใหญ่มากนะครับสำหรับ สายบรรทุกนี่ชอบเลยนะครับ ยางใหญ่นะ ยางนอกนี่ใช้ของวีระเบอร์นะฮะขนาดยางนี่ แปดสิบทับเก้าสิบนะฮะขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กสีดำออกด้านๆนะครับ นี่ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับผมนะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับของเวฟหนึ่งสองห้าล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะครับหนึ่งลูกสูบนะฮะสองวาล์วนะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะฮะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะฮะ เนี่ยตัวนี้จะเป็นในส่วนของฝาสูบ นี่ ก็มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับให้ เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะก็จะมีสีเทาน้ำเงินนะฮะสีดำเทาสีแดงเทาแล้วก็สีขาวแดงนะครับ แล้วก็มีอยู่สองรุ่นนะครับให้เลือกเอานะก็จะเป็น ตัวล้อแม็กก็จะเป็นตัวท็อปตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวล้อซี่ลวดนะฮะ ล้อซี่ลวดเนี่ยมีอยู่สามสีนะครับก็จะมีสีดำ สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะฮะส่วนล้อแม็กก็มีอยู่สี่สีนะครับล้อแม็กนี่จะมีเยอะกว่าหนึ่งสีนะครับ ราคาล้อแม็กก็ราคา รวมจดทะเบียนนะฮะสำหรับเดือนกันยายนตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ ส่วนตะกร้ากันลายก็ซื้อเพิ่มนะครับผมนะ ของเราขายนะฮะเฉพาะตัวรถแล้วก็พร้อมจดทะเบียนให้นะครับ อันนี้จดทะเบียนก็เป็นป้ายบุรีรัมย์นะครับผมนะฮะเพราะว่าร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะของเรานี่จะจดให้ทำทะเบียนทำพรบให้เรียบร้อยเลยนะครับราคานี้ก็คือพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็ ซื้อเงินผ่อนได้นะครับตอนนี้ก็จ่ายรับรถอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกได้เลยนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำนะ ทุกวันนี้ก็ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนี่ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ นี่ไฟหน้าเขาสวยนะครับผมว่าไฟหน้าเขาทำมาสวยนะครับแล้วก็เนื้อสีนะสีเทาตัวนี้สวยมาก เนี่ยใส่ตะกร้าไปนี่ สวยเลยนะครับไว้ใส่ของนะครับตะกร้าของเทก็ใบละสามร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นเบรกก็จะเป็นแบบดิสเบรกนะครับแบบหนึ่งลูกสูบนะฮะ ขนาดยางนี่เจ็ดสิบทับเก้าสิบนะฮะยางนอกใช้ของ วี Rubber นะครับผมนะ สำหรับเพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อนะครับหรือว่าเคยสอบถามนะฮะ Honda Wave หนึ่งสองห้านะครับในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆนี่ ขายอยู่ที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับที่นี่ก็ขายพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับผมนะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปนะฮะแล้วก็ ขอบคุณนะฮะทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะว่าเห็นเพื่อนๆพี่ๆนี่คอมเมนต์เข้ามานะฮะอยากให้รีวิวรถตัวใหม่นะครับก็คือมาแล้วขายไปแล้วนะครับคันหนึ่งฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่เข้ามาเลยนะครับก็เลยยังไม่ได้รีวิวให้เพื่อนๆนะครับสำหรับ Giorno ตัวใหม่นะครับรอนะฮะรอเดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวผมจะลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ